ซ่อนไว้แล้วเขารำงามเอ้ยเห็นอ่อนซ่อนไว้เขารำงามกะลิงอกราบ หัวจุง
อีกหนึ่งความร่วมมือร่วมใจ ของชาติพันธุ์ชองบ้านจันทเขลมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี องค์กรภาครัฐ กับสำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ที่จับมือร่วมกันขับเคลื่อน วัฒนธรรมพัฒนาชุมชน ในการเสริมพลังเครือข่าย และช่วยกันยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ตามโครงการ ยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ จนเกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมชอง บ้านจันทเขลม ตามแนวพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังเป็นการร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมชอง ทั้งประเพณีวัฒนธรรม ภูมิปัญญาสมุนไพร และยกระดับสู่สินค้าชุมชน ที่ยังคงอัตลักษณ์ชุมชนไว้ และยังเป็น ถือเป็นการรวมกลุ่มอาชีพให้กับชาวบ้านในชุมชนอีกด้วย
ตอนนี้สร้างความมั่นคงให้อาหารก่อนให้อาหารกับตัวเองก่อนพยายามรณรงค์ให้ชาวบ้านเนี่ยสร้างความมั่นคงให้กับอาหารเองโดย ประหยัดรายจ่ายไม่ต้องไปซื้อของตลาดนัดบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราต้องไปซื้อเขาตลอด เราสามารถปลูกเองได้เช่นคะน้า ฟางตุ้งอะไรพวกนี้ครับเราจะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้มากเลยในแต่ละเดือนถ้าเหลือเดี๋ยวค่อยขายแต่อาคารเรียนรู้ตรงนี้ พร้อมเปิดไม่ว่าจะเป็นการให้รู้เรียนรู้เกี่ยวกับแปลงผักนะครับ เกี่ยวกับนวัตกรรมนะครับไก่ดำธนาคารไข่ไก่สร้างชีวิต ครับ
สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ถือเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในระดับครัวเรือน และพัฒนาให้เป็นครัวเรือนต้นแบบ การเรียนรู้ประจำตำบลจันทเขลมให้ยั่งยืนต่อไป